มาสายทำไงดีทำเป็นป่วยดิ
วินัยคุณมาสายอีกแล้วนะ เอา วินัย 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 วินัย
วันหลังขอโทษครับผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่าธนาพัฒน์วิภาวดีใกล้ จอง 27-28 ตุลาคมนี้ 026188999
มาร์คจะไปงานเลี้ยงกับแม่ไปแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดีกว่านี้หน่อย
มาร์คเป็นตัวของตัวเองมาร์คผิดตรงไหน
มาร์ค
นาฬิกาหรูใส่แล้วดูดีแถมฟรีเมื่อตัดแว่นที่ร้านแว่นท็อปเจริญถึง 28 กุมภาพันธ์ศกนี้ ไปงานอะไรครับเนี่ย
380 บาทครับพี่
ฮะ อุ้ย380เชียวเหรอ อ้าวหายไปได้ไงเนี่ย
อยากรู้ไหมครับ ว่าเงินหายไปไหน ที่เงินของพวกเราหาย ก็เพราะไปจ่ายแทนพวกใช้น้ำมันเปลืองแบบเนี้ย เราต้องเอาเงินกองทุนน้ำมันของพวกเรา ไปชดเชยวันละ290 ล้าน แต่เราจะแบกภาระไปได้อีกนานแค่ไหน ก็อยู่ที่การใช้น้ำมันของเราแล้วล่ะครับ
วันนี้ไปไหนกันดีอะ ไปบ้านอ้อยมะ
ไม่เอาอ่ะบ้านอ้อยรกจะตาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ สินมั่นคงเหรอรถชนแถวเม่งจ๋าอะพี่รีบมาหน่อยนะพี่
พี่ชาติ
อ้อย นี่มันใครอะ
พี่ชาติเนี่ยค่ะมันโปะยาสลบอ้อยแล้วมันจะเอาอ้อยไปขายด้วยนะคะพี่ชาติ
สินมั่นคงสวัสดีครับนี่รถพี่ใช่ไหมครับ ทำงี้เหรอ ทำงี้เหรอ ตาย ทำเงี้ย นี่ครับเอกสารครับ มาเร็วเคมเร็วซ่อมเร็ว
สินมั่นคงประกันภัยโทร 1596
อะไรน้องคงจะพัดพิเศษประดับไปทันทีนะพัดมาแล้ว
พัดวิเศษ ฮอน
สีขาวครับร้อนขนาดนี้ต้องฮอนเมนโทลิตัสสีขาว
อาจารย์ฮอนมาแล้ว
ลูกอมมีไว้อมฮอนเมนโทลิตัสอมแล้วเย็น
ฮอนมาแล้ว
แกะก่อนแกะแล้วอมอมแล้วเย็นฮอนเมโทลิตัส
นี่พวกเธอ นี่โรงเรียนนะ ไม่ใช่ที่บ้าน แต่งกายให้มันสุภาพหน่อยทีเคารพสถานที่บ้าง ชุดนักเรียนนั้นมันมีเกียรติรู้ไหมที่มีการศึกษาเขาไม่แต่งตัวแบบนี้ เสื้อรุ่นกางเกงอย่างนี้ก็ถอดเสื้อมันมาเรียนเลยสิ แล้วกางเกงเนี่ยเอาของน้องมาใส่อะที่เนี่ยไม่ได้สอนวิชาฮิปฮอปโลโก้เอวต่ำแล้วผมมันไปทำอะไรมา เล่นซะแข็งเลยหรือว่าจะเอาไปเสยใครหัวลั่นลั่นหัวโจกหนาสอน
เคี้ยวแล้วมันมันนะเบื่อเบื่ออยู่หายเลย ชิคเลสติ๊กมีคริสตัลบีด
บริษัทเรารับผิดชอบทั้งหมดนะครับ พี่จะเปลี่ยนอะไหล่แท้ให้น้องก็แล้วกัน
ลูกพี่เปลี่ยนอะไหล่แท้เลยเหรอ
ใช่ ก็ลูกค้า
น้องครับ แค่นี้นะโอ้โหมันซ่อมได้ฝากระโปรงบุบๆเคาะๆขึ้นมา ไม่ต้องเปลี่ยน
ทำประกันชั้นหนึ่งนะ
ไฟหน้าแตกๆกาวตาช้างหยอดเข้าไปจัดเลี้ยงเข้าที่ไม่ต้องเปลี่ยน กระจกหน้านะน้อง
มันก็ไม่เหมือนเดิมดิพี่
ใช่ ไม่เหมือนเดิม น้องคนขับรถเร็วปะ
เร็วครับ
ยิ่งขับรถเร็วแล้วเห็นไหมฟิวฟิวมองไม่เห็นครับ
ใช่ใช่คันนั้นนะคันนั้นนะเหมือนเดิม
ครับผม
พี่ผมขอเปลี่ยนเถอะ
เอาเป็นว่าไม่เปลี่ยนแล้วกันอะไรนะครับ
ถ้ารถพี่ชนแบบนี้มั้งอะ
พี่ขับรถดี แต่ถ้ามาชนกันจริงๆนะ พี่ก็ไม่เปลี่ยน น้องดูรถพี่ รถพี่
ใจเขาใจเราคือสิ่งที่เราสอนพนักงานเสมอ กรุงเทพประกันภัย
สวัสดีครับพี่แดง
ยืมเงิน
ครับ20,000ครับ
ไม่มีปัญหา แต่พี่ขอชื่อน้อง เบอร์โทร ที่อยู่ที่ทำงาน
ที่อยู่ของพ่อแม่ของเมีย แล้วก็โรงเรียนลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ปกติกลับบ้านกี่โมงเสาร์อาทิตย์ชอบไปไหน
ที่ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อแค่
เล่มทะเบียนพี่
ของ่ายได้ไว ศรีสวัสดิ์ เงินติดล้อ มาสายทำไงดีทำเป็นเนียนดิ
ผนังไม่เรียบเลยครับ ปัญหามันคงอยู่ที่
ปูนผิดสเปคครับหัวหน้า มันก็เลยทำให้ผนังไม่เรียบเนียน
ไม่เนียน
ทุกอย่างทำให้มันเนียนขึ้นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะ
ไม่เนียน
ครับผมเชื่อมั่นครับหัวหน้า
ไม่เนียน
คุณน่ะไม่เนียน
ผม คือ แต่ผมคิดว่าผม
ไม่เนียน
วันหลังจะไม่มาสายแล้วครับหัวหน้าครับ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง 27-28 ตุลาคมนี้ 02-618-8999
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า
ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา 22 ปีก่อน ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นาง14
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งมีที่ที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้า
ไปพบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวัน
จางม่านเจอแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาว
วิงเวียนศีรษะหน้ามืด
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ใช้ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิ้ว
ได้ยัง
เดี๋ยว
ไปเถอะ เดี๋ยวก็ไปทำงานสายพอดีหรอก
ก็ไปสิ
ไปซื้อแว่นท็อปเจริญก่อนทั้งคู่เลยป่ะ ซื้อ1เขาแถม1ถึง30 เมษายนนี้เอาเข้าไป
อาสายทำไงดีทำเป็นยุ่งเลย
พี่เบื่อจริงๆ
วินัยคนมาสาย
ไม่ ลูกค้าเขารอไม่ชอบคนที่ไม่ตรงต่อเวลา เอ๊ะฟังนะ ฟัง
วินัย
ไม่ใช่อย่างนั้น
วินัย
ไปกี่ครั้งแล้ว
วินัย
นี่ก่อนไปนึง
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง 27-28 ตุลาคมนี้ 02-618-8999
ไงมา
ครับ การพักผ่อนเนี่ยสำคัญนะครับ เจ้านายรู้ คิดจะพักคิดถึงคิดแคท
ติดต่ออะไรคะ
ผมจะมาขอ คือ
อะไร เอาอะไร
ถุงยาง
ก็แก้แล้วแหละ
ก็จะไปกลัวทำไมล่ะเวลาทำอะไรดีๆอ่ะ ยืดอกพกถุงดิ